ของ ค่ะเอาของคุณเนสก่อนนะคะ
ค่ะเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะคะ
เริ่มต้นที่500ค่ะ
เริ่มต้นที่500 บาทค่ะ เงินทั้งหมดนี้นะคะเราจะนำไปให้มูลนิธิใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถูกต้องแล้วค่ะค่ะ
ไปร่วมทำบุญใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเป็นงาน handmade สำหรับเนสเลยนะคะครั้งแรกของชีวิตกับการ ลงมือละเลงประดิษฐ์ Case iPhone นะคะอันนี้เป็น iPhone 5 ค่ะ
ค่ะแบบนี้ไม่มีแล้วนะคะมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะไม่สามารถทำได้อีกแล้วค่ะด้านข้างมีลายด้วยนะคะระบายสีเองด้วยค่ะ มีคำว่าเนสมี หมายเลข7ด้วยนะคะ มีผีเสื้อด้วยค่ะใครสนใจประมูลไหมคะเริ่มต้นที่500 บาทค่ะ
ค่ะ มีลายเซ็นของพี่เนทด้วยนะคะ แล้วก็
มีลายเซ็นด้วยนะคะ
ค่ะ500 บาทครั้งที่หนึ่งนะคะ
นู่นนู่นนู่นยกมือแล้ว
ไหนขอดูมือหน่อยค่ะ500 บาทตรงนั้นนะคะ
500 บาทค่ะ
ค่ะมีใครมากกว่านี้ไหม
เท่าไหร่คะ1,100นะคะ1,100
1,057
1,057 บาท
ค่ะ
1,057โอเคค่ะ1,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
มีสูงกว่านี้ไหมคะอันเดียวนะคะมีอันเดียว
มีสูงกว่านี้ไหมคะ
อันเดียวในโลกนี้เลยนะคะจะไม่มีอีกแล้วนะคะ1,057ค่ะครั้งที่หนึ่ง
นะคะ
2,057แล้วค่ะ
นู่นนู่นนู่น
2,057แล้ว
2,057แล้วนะคะ
1,075ค่ะ
2,057ค่ะ
2,000 1,000คะ
อ๋อ2,057แล้วค่ะ ฝั่งนู้นแล้วค่ะ 2,000อ๋อค่ะตอนนี้อยู่ที่2,057นะคะอยู่ที่2,057ค่ะ
เบอร์นะคะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใคร สนใจอีกไหมคะ
2,557ครั้งที่สองนะคะ
ยกมือเลยค่ะยกมือมีไหม
เท่าไหร่คะ 4,000 นะคะ 4,000
4,000 ค่ะ
4,000ค่ะ
4,000มีใครเอาสูงกว่านี้ไหมคะ
4,000นะคะ
4,000 4,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
มีใครสนใจอีกไหมคะ
4,000ครั้งที่สอง
ข้างหน้าค่ะ
5,000ค่ะ
5,000ค่ะ
5,000 5,000ครั้งที่หนึ่ง
5,057 ค่ะ
5,007แล้ว
ค่ะ5,057ค่ะ
ค่ะ5,000 5,007 บาทนะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
7,057 บาทค่ะ
7,057 บาทค่ะ มีสูงกว่านี้ไหมคะ
มีสูงกว่านี้ไหมคะ
ไม่มีแล้วนะคะอันเดียวในโลกเท่าไหร่คะ
9,057ค่ะ
9,057
ว่าจริง Case iPhone รู้สึกดีใจจัง
9,057ครั้งที่หนึ่งนะคะ
มีใครอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ10,057ค่ะ10,057นะคะ
ซาร่าตื่นเต้นมากนะคะซาร่าตื่นเต้นมากค่ะ
ความโลภเริ่มมาเยือนความโลภเริ่มมาเยือน เอาอีกไหม
10,057 นะคะ มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057ครั้งที่หนึ่งค่ะ
เคสนี้นะคะมีแค่อันเดียวในโลกนะคะไม่มีใครสามารถจะได้เคสนี้อีกแล้วเพราะนี้สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวค่ะ มันพิเศษสุดๆเลยนะคะฮัลโหลอย่างนี้สวยงามมากใครสนใจอีกไหมคะ10,057มีใครให้สูงกว่านั้นอีกไหมคะ
10,057ครั้งที่2แล้วนะคะ
สองแล้วนะคะ
10,057ครั้งที่3ค่ะ
เอ๊ ยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้ชนะการประมูลด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ใช้ด้วยนะคะไม่ต้องอายค่ะ กลัวอายจังเลย
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะคะตรงนี้เลย
เป็น Case ที่สวยงามมากค่ะ ใช่ค่ะ ดีใจด้วยนะคะถ่ายรูปค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
เอาละครับ สุดท้ายแล้วจริงๆฮะสำหรับ Case อันเดียวในโลกโหแล้วต้องประมูลด้วยโอเค
อันโหอะไร
ราคาเริ่มต้น500 ค่ะ
เอาครับสำหรับ Case อันนี้นะฮะ เป็น Case ที่ ได้รับการประดิษฐ์โดยไบค์ชิ้นเดียวในโลกครั้งแรกในโลก แล้วก็ไม่คิดจะประดิษฐ์อีกแล้ว เป็น Case ที่หาดูได้ยากมากครับผม เพราะว่ามีรอยเท้าไบค์ติดอยู่
เล็กไปไหมอ่ะ
เอาเล็กไปเหรอ มีลายเซ็นประทับด้วยนะครับผมแสดงความเป็นเจ้าของ ที่พิเศษสุด บรรยายสรรพคุณแตะที่นี่ มันสามารถว่าถ้าคุณเอาไปใส่ปุ๊บคุณไม่รู้วิธีใช้มันมีบอกตลอด ครับผม สำหรับ Case นี้ฮะ500ครับผม
เริ่มประมูลเลย
นะครับ
เอาละค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เท่าไหร่ฮะ 1,057
1,057อีกแล้วนะคะ1,057ค่ะเท่าไหร่คะ
2,555 ค่ะ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ2,555ค่ะ
เอ๊ะรู้สึกมัน เศษทั้งนั้นเลยนะ
3,000ค่ะ
3,000มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
4,575 ค่ะ 4,575 แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ 5,555 ค่ะ
555เลยนะคะ
1,500
6,500ถ้วนค่ะ
6,500ทุก
มีใใครสูงกว่านั้นไหมคะ
ข้างหน้าค่ะ
7,700
โอ้โห
7,777 ค่ะ เลขสวยมากค่ะ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครสูงไหมคะ
เท่าไหร่คะ
8,500 ถ้วนค่ะ
8,500 ค่ะ
8,500ครับ
มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครไหมคะ อันชูป้ายหรือยกมือคะอ๋อชูป้าย
ครับ แต่ละคนพัดกันเป็นแถบๆแล้ว
9,500 ค่ะ
9,500
9,500
9,500มีใครสูงกว่านั้นไหมคะ
มีใครให้อีกไหมคะ มาอีกเลยค่ะ
9,700 ค่ะ
9,700ถ้วนค่ะ
9,700
ค่อยๆกระดึบ
มีใครสูงเท่าไหร่คะ 10,057 บาทนะคะ
10,057 บาท
10,057 บาท
มีใครสูงกว่านั้นอีกไหมคะ
มีอันเดียวนะคะอันเดียว
อันเดียวในโลกนะคะมีลายเซ็นด้วยนะคะ
10,057 บาทค่ะตอนนี้
10,057บาทครับ
ชูค่ะชูด้วยค่ะ
ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ครั้งที่หนึ่งมีใครสูงกว่านี้ไหมคะ ครั้งที่สองแล้วนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เย้
เชิญค่ะ
เชิญครับผม
รับมอบ
หลังจากเอาไปใช้แล้วเราไม่มีการรับคืนนะครับ
<laughs> ถ้ากาวหลุดเหรอคะติดเอง
การลงติดเองครับ <laughs> ขึ้นมาเลยครับ
ประมือค่ะ
อันนี้ร่วมประมูลด้วยนะคะ
ค่ะถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ต่อให้โซมยังไงตอนนี้ไบค์ก็ดูสวยแล้วละครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคุณไบรท์กับคุณเนสมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Next, we would like to invite Dr. Daryl Macer on stage to present the UNESCO Youth Peace Ambassador Certificates to Bright and Nest.
ต่อไปขอเรียนเชิญดร. Daryl Macer ขึ้นมามอบประกาศนียบัตร UNESCO Youth Peace Ambassador ให้กับคุณไบรท์และคุณเนสด้วยค่ะ
แล้วหรือเขาตัดแล้วอ่ะ